ตอนที่345เขากลายเป็นคนชนบทเข้าเมืองหลวง หากบัณฑิตที่วาดภาพเก่งคนนั้นเป็นอาจารย์อาของตนเช่นนั้นสตรีที่สามารถทำขนมได้นานาชนิดและมีฝีมือทำอาหารเก่งจนร้านอาหารชื่อดังยอมสยบก็ต้องเป็นอาจารย์อาหญิงของเขาใช่หรือไม่ สำหรับคุณชายรองลู่ที่ไม่เอาไหนคนนั้นยังสามารถได้ขนมและเนื้อแผ่นแสนอร่อยมากินถ้าเช่นนั้นคนที่เป็นศิษย์รุ่นหลานแบบเขาจะไม่ได้ลิ้มลองขนมและอาหารเลิศรสมากกว่าหรอกหรือ ท่านพ่อขอรับในเมื่อท่านแยกร่างไปทำงานสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ข้ายินดีไปภาคเหนือแทนท่านข้าจะช่วยตามหาเบาะแสของอาจารย์ปู่ให้เองขอรับหยวนเจียเสนอตัวทำงานให้อย่างกระตือรือร้น บัณฑิตหยวนตบบ่าของเขาแล้วพูดด้วยความดีใจยากนักที่เจ้าจะกตัญญูเช่นนี้แดนเหนือประสบภัยแล้งรุนแรงเจ้าไปครานี้ก็พาคนติดตามไปเยอะหน่อยอาหารก็ขนไปหลายคันรถมาแล้วก็พวกเสื้อผ้ากันหนาวด้วย ทว่าฮูหยินหยวนทำใจไม่ได้แต่ประเดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้วถ้าออกเดินทางตอนนี้เจียเอ๋อจะต้องฉลองปีใหม่ที่ภาคเหนือถ้าอย่างไรรอให้ข้ามปีไปแล้วค่อยเดินทางดีกว่า หยวนเจียแย่งพูดก่อนบิดาทันทีอีกประเดี๋ยวข้าจะไปที่บ้านตระกูลลู่เพื่อสอบถามรายละเอียดให้ชัดเจนอีกทีขอรับหากเรื่องเป็นตามที่ท่านพ่อคาดคิดไว้จริงคือบัณฑิตเจียงเป็นศิษย์น้องของท่านพ่อข้าอาจจะตามหาอาจารย์ปู่พบก่อนปีใหม่นี้แล้วข้าจะฉลองปีใหม่กับอาจารย์ปู่แทนท่านพ่อเองขอรับ คำพูดของบุตรชายทำให้คนฟังใจเต้นทันทีบัณฑิตหยวนแอบคำนวณในใจว่าไม่ได้ฉลองปีใหม่เป็นเพื่อนท่านอาจารย์มานับ10 ปีแล้วหวังว่าบุตรชายเดินทางไปคราวนี้จะไม่ทำให้เขาต้องผิดหวัง สัมภาระและของใช้ถูกจัดเตรียมได้พอสมควรแล้วนอกจากนี้ยังไปขนเสบียงอาหารจากไร่ในละแวกนี้มาอีก 2-3 คันรถม้าต่อจากนั้นหยวนเจียก็ออกเดินทางภายใต้ความเป็นห่วงและทำใจไม่ได้ของมารดาส่วนบิดานั้นเปี่ยมไปด้วยความหวัง เมื่อฤดูหนาวมาเยือนแม่น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งครั้งนี้พวกเขาจึงต้องเดินทางโดยใช้ทางบกเมื่อเทียบกับทางน้ำแล้วต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางเพิ่มอีกหลายวันถือว่าลำบากกว่ามาก หลังต้องเผชิญกับถนนครุขนานเกือบเดือนในที่สุดก็เข้าสู่เขตเมืองจงโจวเสียทีหยวนเจียรู้สึกว่าเอวจะไม่ใช่อวัยวะของตนอีกต่อไปเขาจึงตัดสินเข้าเมืองไปพักผ่อนสักคืนแล้วค่อยเดินทางไปที่เขตเริ่นอัน หลังกระโดดลงจากรถม้าเขาก็เริ่มยืดเส้นยืดสายทันทีกระดูกทั่วตัวส่งเสียงดังกรอบแกรบหยวนเจียหมุนเอวที่แข็งทื่อของตนพลางเหยียดเท้าไปมาเมื่อตามหาโรงเตี๊ยมชั้นหนึ่งในเมืองจงโจวสำเร็จแล้วพวกเขาก็นำรถม้าไปจอดที่ลานด้านหลัง โรงเตี๊ยมแห่งนี้ต้องต้อนรับแขกที่เป็นพ่อค้าตั้งแต่เหนือจรดใต้ซึ่งขนของมาเยอะเสียยิ่งกว่าเยอะโกดังเก็บของจึงต้องมีค่าใช้จ่ายด้วย ปีใหม่ใกล้มาเยือนแขกในโรงเตี๊ยมจึงน้อยกว่าปกติเถ้าแก่รีบเดินเข้ามาต้อนรับอย่างสุภาพนายท่านเชิญด้านในขอรับไม่ทราบว่าต้องการกี่ห้องขอรับ หยวนเจียเพิ่งออกจากบ้านเป็นครั้งแรกบัณฑิตหยวนไม่วางใจจึงส่งพ่อบ้านคนหนึ่งติดตามมาด้วยพ่อบ้านอย่างพูดกับเถ้าแก่ว่าต้องการ16ห้องห้องอย่างดี1ห้องห้องระดับกลาง1ห้องนอกนั้นเป็นห้องธรรมดาทั้งหมด หยวนเจียเห็นใจพวกบ่าวรับใช้เพราะตอนเดินทางก็ลำบากเช่นกันเขาจึงโบกมือเปลี่ยนเป็นห้องระดับกลางทั้งหมด ห่างออกไปไม่ไกลมีเสียงประทัดดังสนั่นหูอยู่พักใหญ่หยวนเจียออกไปดูก็เห็นร้านค้าทางด้านนั้นมีโคมไฟประดับประดาสว่างไสวผู้คนรายล้อมเนืองแน่นด้านข้างมีคนต่อแถวยาวเหยียด หยวนเจียถามด้วยความสงสัยเถ้าแก่ทางนั้นทำอะไรกันเหตุใดจึงมีคนมากมายเหลือเกิน เถ้าแก่หันไปมองตามแล้วหันมาพูดพร้อมรอยยิ้มอ้อวันนี้เป็นวันเปิดร้านขนมหวานหนิงจี้ลือกันว่าในร้านมีกิจกรรมให้เข้าร่วมเหมือนว่าคนที่อุดหนุนครบ10ตำลึงจะได้บิสกิตสนม1ห่อถ้าอุดหนุนครบ20ตำลึงได้ครีมพัฟนมสดและครบ50ตำลึงจะได้เค้กครีมสดขนาด6ชุน ขนมอันใดแค่ครู่เดียวก็เสียเงิน50ตำลึงแล้วหยวนเจียพูดอย่างไม่อยากเชื่อหากเป็นร้านขนมชั้นเลิศในเมืองหลวงเงิน50ตำลึงก็สามารถซื้อขนมได้ครึ่งคันรถมาแล้ว เถ้าแก่ยังพูดด้วยรอยยิ้มนายท่านมาจากต่างถิ่นคงไม่รู้ว่าของที่ร้านขนมหวานหนิงจี้เปิดตัวใหม่คือดอกไม้ที่เสมือนจริงมากๆแถมยัดเงกินได้เรียกว่าอะไรนะออ่างไม้โทอักเรียกว่าเค้กวันเกิดด้านบนใช้แยมผลไม้เขียนข้อความอย่างเช่นคำอวยพรชื่ออายุเค้กขนาด12ชุนต้องใช้เงินกว่า50ตำลึงแล้วยังมีเค้ก3ชั้นอีกชนิดหนึ่งมันมีราคาถึง200ตำลึงเชียวล่ะ จู่ๆหยวนเจียก็รู้สึกว่าเขากลายเป็นคนชนบทเข้าเมืองหลวง เมืองจงโจวที่ธรรมดาเสียยิ่งกว่าธรรมดาทว่าสามารถขายขนมชนิดหนึ่งได้ในราคา200ตำลึงเจ้าขนมชนิดนี้สอดไส้ทองคำหรือเงินตำลึงเอาไว้หรือ หยวนเจียรู้สึกสนใจขึ้นมาไปพ่อบ้านอย่างเราก็ไปร่วมสนุกกันเถิด ร้านขนมอยู่ห่างจากโรงเตี๊ยมไม่ไกลนักเดินไม่กี่ก้าวก็โดนฝูงชนขวางทางไว้แล้วเขารู้สึกสงสัยว่าหากจะมาซื้อขนมก็ไปต่อแถวด้านข้างสิคนพวกนี้มาเบียดกันอยู่หน้าร้านทำไม หยวนเจียเขย่งปลายเท้าเพื่อจะมองเข้าไปด้านในคนแดนเหนือล้วนมีร่างกายที่สูงยาวเข่าดีเหมือนกำแพงอย่างไรอย่างนั้นทำให้เขาไม่เห็นอะไรสักอย่างเขาจึงดึงเด็กคนหนึ่งแล้วถามว่าด้านในมีเรื่องสนุกอะไรหรือ ท่านไม่รู้จริงสิเด็กคนนั้นทำสายตาเหมือนเห็นคนเขลาผู้ออกแบบขนมของร้านตระกูลหนิงหรือหนึ่งในหุ้นส่วนร้านกำลังสาธิตวิธีตกแต่งหน้าเค้กผู้ที่มาดูจึงได้รับความตื่นตาตื่นใจหากโชคดียังจะได้เค้กขนาดสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆเป็นรางวัลด้วยล่ะ ทันใดนั้นก็มีเสียงสดใสของใครคนหนึ่งดังมาจากฝูงชนด้านล่างเชื่อมต่อกันบทกวีต้องมีคำว่าบุปผา ข้ารู้ข้อนี้ข้ารู้ต่อจากนั้นเด็กชายที่ถูกบิดาแบกไว้บนบ่าก็ยกมือขึ้นแล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น กูเหนียงน้อยพูดด้วยน้ำเสียงอารมณ์ดีได้ผู้โชคดีท่านนี้คือผู้ชมอายุน้อยที่สุดเจ้าตัวน้อยเจ้าท่องกวีใดเป็นบ้างในบทกวีจะต้องมีคำว่าบุปผาด้วย เด็กชายโดนคนอื่นมองด้วยแววตาริษยาจึงเริ่มรู้สึกแย่และก้มหน้ามองบิดาอย่างทำตัวไม่ถูกสุดท้ายภายใต้เสียงปลอบโยนของบิดาเขาก็เริ่มท่องบทกวีออกมาเสียงดังลั่นข้าจะท่องบทกวีรุ่งอรุณแห่งฤดูใบไม้ผลิของเมิ่งเฮาหราน ใบไม้ผลิหลับไหลถึงรุ่งสาง ทั่วทุกทางยินเสียงมวลปักสี เสียงลมฝนพัดมาทั้งราตรี ไม่ทราบดีว่าบุปผาโรยเพียงไร ว้าว ร้ายกาจมาก บทกวีนี้มีเด็กจำนวนมากท่องได้แต่เสียงของกู่เหนียงคนนี้ก็ยังเต็มไปด้วยความชื่นชมราวกับว่าเป็นเรื่องร้ายกาจ เจ้าหนูน้อยคนนี้ตอบถูกรางวัลเป็นเค้กสี่เหลี่ยมหนึ่งชิ้น บิดาของเด็กชายพาเขาเบียดเข้าไปด้วยความยากลำบากเด็กชายคว้ารางวัลที่ชิงมาได้ด้วยความตื่นเต้นขณะเดียวกันก็พูดขอบคุณกู่เหนียงคนนั้นอย่างมีมารยาทจากนั้นสองพ่อลูกก็เดินกลับเข้ามาในฝูงชนภายใต้สายตาอิจฉาริษยาของชาวบ้านคนอื่น ในเวลานี้หยวนเจียถูกเบียดมาอยู่ข้างสองพ่อลูกคู่นี้แล้วเช่นกันเด็กน้อยหัวเราะอย่างมีความสุขพลางพูดกับบิดาว่าท่านพ่อข้างบ่อนอนี้มีดอกไม้เล็กๆอยู่ด้วยมันสวยมากเลยท่านพ่อเราเอากลับไปกินพร้อมท่านแม่เถิดหากท่านแม่รู้ว่าข้าได้มาจากการท่องบทกวีนางจะต้องดีใจมากท่านพ่อขอรับต่อไปเวลาท่านให้ข้าจำตัวอักษรหรือท่องกวีข้าจะไม่แอบอู้อีกแล้ว หยวนเจียมองไปยังของในมือเด็กชายหืมนั่นคือดอกกุหลาบสีชมพูกลีบบานเป็นชั้นดูละเอียดอ่อนและงดงามมากทั้งที่จมูกแทบจะแข็งเพราะความหนาวของภาคเหนือแล้วยังมีดอกไม้ที่สามารถเบ่งบานได้งามปานนี้อยู่อีกหรือ